วันนี้เป็นวันที่2นะคะที่ได้อยู่พัทยาก็กำลังที่จะเดินไปชายหาดนะคะ แต่มาดูนะว่าโอ้โห ฝนตกแน่นอนเมื่อคืนเนี่ยดูชุ่มฉ่ำไปเลย อันนี้คือที่พักเนาะมันก็จะมีทางที่เราสามารถทะลุไปชายหาดได้นะคะแต่ว่าเขาก็จะให้กุญแจเฉพาะคนที่เข้าพักเท่านั้นนะ แล้วข้างนี้ก็จะเป็นเซเว่นเลยนะสะดวกสบาย มาดูบรรยากาศยามเช้า ที่พัทยาเป็นยังไง มาเดิน ชายหาดพัทยายามเช้า ด้วยกันนะคะก็ ตอนนี้คือ บางคนเขาก็หลับไหล <laughs> บางคนเขาก็ตื่นเนาะแต่ก็คือเป็นช่วงโลนะคะจะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะทุกคนจะเห็นว่านั่นคือถนนที่เลียบชายหาดเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าพัทยากลางนะคะก็จะไม่ค่อยมีคนเลยนะคะ เงียบนะคะถ้าใครมานี่ต้องมาช่วงโลนะเพราะอะไร <laughs> ค่าที่พักถูก คนแล้วเราก็ไม่ต้อง เหมือนกับแย่งกินแย่งเที่ยวเนาะ วันนี้อากาศดีมากนะคะไม่ร้อน เดี๋ยวเราจะต้องไป หากาแฟมานั่งเหมือนเขาอะ จิบกาแฟ นั่งชมบรรยากาศ แล้วก็จะมีสปีดโบ๊ทด้วยสปีดโบ๊ทด้วย นี่นะคะ แล้วก็เดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ใช่เดินเลย ก็คือเดินชายหาดนี่แหละ แล้วก็ ไลฟ์สดด้วยนะคะ ถ้าใครอยากย้อนดูเหตุการณ์ที่แบบว่ามันเกิดขึ้นจริงนะคะ แต่แอดก็จะเดินกลับไปหาของกินนะ ว่ามีอะไรกินบ้าง ตอนเช้า แล้วก็ไม่รู้เป็นใครนะ เขามาถ่าย วิดีโอเหมือนกัน นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้างนะเซ็นทรัลพัทยา แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นโรงแรมเฮลตันนั่นเอง
מה זה רואה? גנב סבון, מדבר איתך טקס טקס.
และก็ได้สั่งเป็นกระเพราทะเลนะคะสำหรับร้านนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 170 บาท เป็นกะเพรารวมก็จะมีหอยแมลงภู่ปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะคะ จากนั้นแอดก็เดินไปที่ทะเล
อันนี้ก็จะเป็นราคานะคะ ที่ถ้าเหมาเรือก็ 4,500 เนาะสปีดโบ๊ทเขาก็บอกราคาหมดนะทุกคน เดี๋ยวไปดูชายหาดดีกว่า ก็วันนี้จะเป็น ดูชายหาดอย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ต้นๆก็คือ ซอยประมาณซอย 4เนาะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อุ๊ยน้ำลงเยอะนะเนี่ย อ๋อ น้ำลงเยอะ เขาลงไปใกล้นั้นได้เลยนะ โอ้น้ำลงเยอะนะเนี่ย คนลงไปเล่นน้ำไกลมาก ก็ จะจบ EP 2 นะคะ เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ ก็เรากินข้าวเสร็จก็ <laughs> เดินออกมาแล้วก็เห็นไก่ย่างนะคะ เพราะว่ายังไม่อิ่มเนาะ ก็ซื้ออีกหนึ่งไม้นั่งกินนะคะ ไก่ย่างก็อยู่ที่ราคา 40 บาทเนาะ ปีกไก่ 3 ชิ้นนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าเขาพัฒนามากขึ้นนะคะ ไม่ว่าคือมีที่นั่งด้วยเนาะ ให้เรานั่งนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมานั่งที่ชายหาดก็ได้ หรือใครจะใช้บริการร่มก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวติดตามต่อไปนะคะ EP 3 นะคะ ก็คือ เรียกว่ามาดูลาดเลานะคะ สายฝอดีกว่านะคะวิดีโอเนาะ แต่ยังไม่เจอเลยนะคะ เจอแต่คนมีคู่นะคะ เราก็ต้อง อยู่กันต่อไป <laughs> โอเคนะสำหรับวันนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์นะคะสำหรับเพื่อนๆใหม่นะคะ เดี๋ยวแอดจะตามไปนะคะ เมื่อแอดเที่ยวเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จากพัทยา